ทำไมอยู่ดีหนูถึงอยากเป็นพรีเซนเตอร์มาดามฟินลูก
อ่าจริง ๆ เลยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะหนูรู้จักกับพี่ชายมาก่อนด้วยนะนานแล้วคือตอนนั้นสมัยพี่ชายยังแบบว่าเอาจริงๆคือ
อืม
Madam Fin ยังไม่ดังอ่ะ
อ่า
อ่าแล้วเรารู้จักเพราะว่าเจ้ากล้วยอาสยามอะค่ะเป็นเพื่อนเราในค่าย
อืม
แล้วกล้วยเขาก็สนิทกับทางพี่ชาย
อืมอืม
ก็เลยแบบว่าพี่ชายเลยให้ลองน้ำหอม แล้วเรารู้สึกหุ้ยหอมจัง
อืม
<laughs> หอม
อืม
ชอบตอนนั้นคือแบบว่าได้ลองมาหลายขวดมากเลยเขาก็เลยแบบว่าเหมือนให้น้องแต่ช่วยแบบว่าช่วยกันรีวิวนะอะไรสมัยก่อน
อืม
เออเมื่อก่อนมารีวิว
เนาะก็
Facebook อะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นก็เลยรู้จักกันค่ะ
อ๋อเริ่มจากรีวิวเลยใช่ไหมอืม เพราะสายเขาชอบไปตามคอนเสิร์ตกันแล้วให้นักร้องใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่
เออเขาชอบ
เวลาไปพิษณุโลกอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ใช
เออ่
ใช่
ปรากฏว่าเมื่อตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยได้มีโอกาสใช้มามันแตกต่างจากน้ำหอมทั่วไปยังไงน้อง
นี่ เอาจริงๆหรอหนูว่ากลิ่นเขาดูมีความลึกลับอะบอกไม่ถูกคือไม่ได้เป็นเหมือนน้ำหอมทั่วไปที่หอมแล้วก็เฉยๆแต่อันนี้ด้วยความที่เขามีความพิเศษคือ
อืม
ค่ะ
เหงื่อค่ะเหงื่อคนเราอะมันจะมีฟีโรโมนเนาะ
อ่าอ่า
กลิ่นตัวคนเราจะไม่เหมือนกัน
ใช่
น้ำหอมตัวนี้ค่ะมันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือถ้ามันไปโดนเหงื่อใครสมมติว่ากลิ่นนี้โดนตัวแต่ก็จะเป็นอีกกลิ่น
กลิ่นของ
กลิ่น
หนึ่ง
แต่
ของกระแตเลย
ก็จะเค็มๆอ๋อไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่สิ
ไม่เอาล้อเล่นค่ะ
เออ
ก็จะเป็นกลิ่นแบบว่าของเรา
เออ
อ่า
แต้มพี่ว่าดำก็จะเป็นอีกนี่นี่ตัวนี้
นี่อ่ะ หลวงพี่ใช้สีดำอย่างเงี้ยแหละ
แล้วแต่ใช้สีไหน
วิสีดำหอมเซ็กซี่มาก
พี่ต้องใช้
กระแตใช้สีไหนชอบสีไหน
เออ
เอาจริงๆหนูใช้แล้วแต่โอกาสเพราะว่า
มาก ใช้ทุกสี
ใช่ผู้หญิงจะต้องมีความแบบว่า หลากหลาย
แล้วแต่
วันจันทร์ฉันทาสีนี้วันอังคารฉันทาสีมันจะได้ดูตื่นเต้นมีความ
มันเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงไงที่ต้องเปลี่ยนไปแต่ละวัน
ใช่ค่ะ สีสีเดิมกลิ่นเดิมมันก็จะดูน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่หอมมากสีแดงก็จะเป็นแบบว่า
ฟิน in Love
สดสดชื่น
ใช่
ฮะ
แบบว่า in love อุ้ยหอมมากอ่ะ
ฮะ
ดูดเพศตรง
หอมแบบ
นี่เป็นฟิน in Black เนี่ยแหละเหมาะสำหรับกระเทยเก้งกวางระมั่งมังผา
ข้าม
หอมมาก
ต้องใช้
มดดำชอบมาก
หนูก็ชอบ
มดดำใช้อยู่สีเดียวจริงๆ
ฉันใช้อันเดียวฉันเป็น
มันมันแอบแอบดูเท่
แต่ที่จริงเขาบอกให้ผสมแต่ฉันฉันว่าอันเดียวพอ
แล้วมดดำไม่ฉีดนะเท
อาบ
อาบเขาเรียกว่าอาบเลย
เทอย่างนี้
บางทีก็ฉีดแล้วก็เดินผ่านฉีดให้ฟุ้งๆเลย
ดีค่ะ อันนี้อันนี้คือแบบว่าดาราก็แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์กันเยอะมากคือไม่ต้องไม่ต้องถามว่าหอมไหมก็ดูเอาแล้วกันว่าทุกคนพูดถึงกันหมดเลยมัน
ใช้เยอะ ใช่
ฮะ
จริง
มันหอมจริงค่ะใช่
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีกลิ่นพิเศษมากมายขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลย
ลองดมเห็นไหมอย่างที่บอกว่ากลิ่นกลิ่นของพี่เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นหนึ่ง
อ่า เซ็กซี่
มันขวดเดียวกันนะฮะแต่ฉีดฉีดใครยังฉีดแต่ก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
เซ็กซี่ลึกลับ ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปกติเอ๊ะแต่หนูรู้สึกว่าสีแดงมันจะมีความสดใสน่ารักมีความแบบแป้งแป้ง
อ่าอ่าอ่า
เหมาะกับเราวัยอย่าง
เด็ก
สดชื่นใสๆ
เรา
เออเด็กๆใสๆ
ใช่หอมหอมมากคือทาสักแป๊บนึงนะคะเขาจะกลืนเข้าไปยิ่งเหงื่อออกนะมันจะแบบกลิ่นแบบมัน
ๆจริง
จะหอมขึ้น
ใช่หนูหนูไปฉีดกระต่ายอะค่ะกระต่ายเขาจะกลิ่นเขาจะเหมือนตัวติดกลิ่นเด็กๆอะ
อ่าอ่าอ่า
กระต่ายกระต่ายที่
เปลี่ยน
ก็แต่
เป็นพี่น้องใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่น้องอ่ะเออ
โอเคโอเค
น้องกระต่ายไม่ใช่กระต่ายนะ
แล้วก็กระต่าย <laughs> โอเคโอเค
เจ้ากระต่ายตัวเขาจะตัวหอมๆเหมือนเด็กอะ
อ่า
ก็ กลิ่นก็จะเปลี่ยนไป
ค่ะ
ใช่แปลกมากใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ มันเป็นตัวปรับกลิ่นคือโอเคแหละสิ่งที่บอกว่ามันแตกต่างจากเออน้ำหอมทั่วไป
น้ำหอมอื่น
ใช่ค่ะหอมมาก
อย่างที่บอกว่าน้ำหอมเนี่ยมันเป็นการปรับปรับตามชีพจรปรับตามฟีโรโมนของเราเนี่ยแหละ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้น้ำหอมแบรนด์นามเคาน์เตอร์แบรนด์มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแ
และ
อืม
ต่อันนี้มันเป็นการปรับกลิ่นการหรือที่เขาเรียกว่าฟีโรโมน
ใช่เป็นเทคนิคพิเศษของทางแบรนด์
ยิ่งเหงื่อออกเยอะมันซึ่งเหมาะกับคนไทยเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบว่ามีกลิ่นที่ออกมากับเหงื่อ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้ว
อืม
ปกติเหงื่อเราจะเหม็นไม่ว่าจะเป็นหน้าตา
โอ้ย
ใช่
ดีไงมันเหม็นแต่ไอ้ตัวเนี้ย
บางคนเปรี้ยวบางคน
แล้วบางทีผสมน้ำหอมอื่นนะมันยิ่งเหม็น
จริง
มันยิ่งไปกันใหญ่เลย
ไปใหญ่เลย นี่ไม่
<laughs> จริงค่ะ
แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันปรับสำหรับจริงๆแล้วสำหรับเออฟีโรโมนสำหรับเหงื่อของคนไทยเรา
ใช่นี่เวลาแต่เล่นคอนเสิร์ตคือเหงื่อเยอะมาก
ค่ะ
ก็เลยต้องใช้น้ำหอมตลอดค่ะ เอาจริง ๆ ก็คือหยิบหยิบติดกระเป๋า เพราะว่าเวลาลงมานี่ก็คือแฟนคลับต้องต้องต้อง
แฟนคลับมาถ่ายรูปเนอะ
เออ
มันไม่มั่นใจไง
ได้กลิ่นเราใช่ มันก็เพิ่มความ
ใช่
ใช
มั่นใจค่ะ เพิ่มค่วามมั่นใจมาก
อืมแล้วนี่ดีนะผสมหลายๆกลิ่นก็เปลี่ยนกลิ่น
นะ
ๆใช่ใช่
ไปเรื่อย
ซึ่งตอนนี้เขาบอกมีกลิ่น limited มาอีกสามสี
อ่าอันนี้นี่เป็นโปรโมชั่น
โปรโมชั่นคืออะไรน้อง
ใช่ค่ะ คือตอนนี้นะคะ ซื้อน้ำหอมนะคะ มาดามฟิน สาม ขวด
ๆอืม
ปกติ สาม ขวดนี่คือเกือบ สี่พัน นะคะ
คือคุณได้อยู่แล้วมอร์ฟินฟิน in Love ฟิน
ใช่
in Black เนี่ยเราได้สามขวดอยู่แล้ว
เลือกสีได้ ใช่ แต่วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ลดเกือบครึ่งเกือบครึ่ง
ลดเกือบครึ่งครึ่งนึงเลยดีกว่า
ครับผม
นะคะ แล้วก็เฉพาะคุณผู้ชมนะคะที่สั่งซื้อตอนนี้เท่านั้นนะคะ ได้รับฟรีเลยน้ำหอมรุ่นพิเศษนะคะ เป็นนี่เลยกลิ่น limited
ขอขอดมหน่อยสิ
นี่ค่ะ
โอเคพี่เต็ดเออ
มันใหม่อ่ะ
ก็คือว่าไม่มี
มันใหม่ใช่ไหม
มาใหม่เหรอ
ขายนะคะ อยากได้คือต้องสั่งแล้วก็ได้ฟรีค่ะ
อ๋อ
รับไปเลยคละสี
อันนี้หอมเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย
คือไม่ต้องเลือกสีเลยเพราะหอมทุกอันเลย
อันนี้หอม เออ
จริง ๆ อันนี้หนูลองดมแล้ว
เฮ้ยเออนี่อะไร
อันนี้หอมอันนี้หอมผู้ชายใช้ได้เลยไอ้ด้า
ใช่หอมมาก
สีม่วงก็หอม
หอ
ไหน
นี่สีนี้ก็หอม
มมากอยากให้ดม
ไหนขอขอ
แต่ฉันชอบอันนี้อันนี้ชะนีเกิน
ไหนนะอันอันนี้ก็ limited มะ
เออหอมอันนี้ชะนีหวาน
อันนี้ก็ limited เหรอ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
หวาน
ไหนไหนฉัน
อันนี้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 
อันนี้ผู้ชายได้
เนี่ยสีฟ้า
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้กระเทยเลิศ
อันนี้เธอน่าชอบ
อันไหนนะลองดิลองซิกระเทยเหรอ
ไอ้ด้าอันนี้หล่อหอมเลย
คือหอมจริง ๆ หนูเล่นแล้วคือแบบว่าโอ้โหวันนี้ออกบ้านไม่รู้จะเลือกสีไหน
เออ
นะนั่นเออ
อันนี้หอม
ใช่ก็คือ
อันนี้หอมมาก
ได้ไปเลยทั้งหมดนะคะ คือ สี่ ชิ้นนี้ปกติเนี่ย ห้าพัน กว่าบาท
อ่า
ก็เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
หมายถึงคุณได้มอร์ฟินฟิน in Love ฟิน in Black
ใช่ค่ะ
แล้วคุณได้ limited เลือกได้เปล่า
เลือก ก็คละสีเพราะว่าเราอยากให้
ไม่ได้ไม่ได้ อยากให้ลองกัน
ให้แบบว่าตื่นเต้น
ไม่รู้ฉันว่าอันนั้นหอมสุดเลือกไปเถ
หอม
ใช
อะให้เขาเลือก
ขอลอ่งขอลองสีนี้ขอลองสีนี้
แต่ยังไม่ได้ดมอีกอันหนึ่งนะ
อีกอันหนึ่งคืออะไร
ใช่ใช่ลองดมไหมคะ
อีกอันหนึ่งคืออะไร
ม่วงก็หอมสีม่วงก็
สีม่วงหอม
สีม่วง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ มันจะหอมแบบ
สีนั้นหอม
กลมกล่อมหวานหวานอุ่นๆ
อันนี้ก็หอมอันนี้ก็หอม
หอมมาก คือเอาอย่างเงี้ยหอมทุกขวดเลย
ฉันว่า ฉันว่าอันนั้นหอมกว่าอีน็อต
ไหนลองดูสิ
<laughs> นี
อันนี้อันนี้ห่อมมาก
เราเราตื่นเต้นกับความความใหม่ของเขา
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นกลิ่นใหม่
โอ้ตื่นเต้นกลิ่นใหม่อ่ะกลิ่นใหม่หอม
เราก็เพิ่งได้กลิ่นครั้งแรกเนี่ย
เป็นกลิ่น limited ด้วยนะคะ แล้วจะบอกว่าไม่มีขายแต่
เออนี่ก็หอม
อันนี้
ว่า
อันนี้ก็หอม
หอม
พี่สายทำมาแถมช่วงนี้
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็สนใจติดต่อได้นะคะ ที่ ไลน์ แอดนี่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย
ท่านผู้ชมเอาง่ายๆครับมาดามฟินสามขวดคุณดูนะฮะสามขวดเนี่ยเนี่ยแหละคุณได้แล้วมอเออฟิน
ใช่ค่ะสามขวด
in Love ฟิน in Black มอฟินแล้วคุณได้ limited edition
ใช่
ใช่ อีกหนึ่งขวด
หอมจริง
หอ
อะไรก็ได้
หอมหอม
มมาก
สามคนนี้อะไรก็ได้หอมหมด
จริงๆสามขวดเนี่ยเอาไปเลยนะ
ใช่
สี่ชิ้น
กล้าพูดเลย
จาก ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยเหลือเพียง
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่เอาไปเลยสี่ขวด
ใช่ค่ะ สี่ขวด
นี่ตะกี้ฉีดสามอัน
แต่ใครได้ขวดนี้โคตรโชคดีต้องเอาขวดเนี้ยจริงเหรอ
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
ไม่แต่หอมมันหอมคนละ
นี่ฉีดรวมกัน
หอม
character
สามอันได้กลิ่นใหม่ละ
เออ
ได้กลิ่นใหม่ใช่
เนี่ยนี่ก็ได้กลิ่นใหม่เมื่อ
ความ
นี่ได้กลิ่นใหม่เนี่ย
กี้เอาเอากลิ่นกลิ่นสีฟ้ากับกลิ่นสีเนี้ย
พิเศษ ผสม
เออ
ผสม
สีนี้
กัน
กันก็ได้กลิ่นใหม่
หอม
หอมมากค่ะ
หอมมาก
ได้หมดว่ะ
แล้วก็ฉีดของแต่ละคนเนี่ยกลิ่นมันก็ไม่เหมือน
ไม่
ใช
กันอยู่แล้ว
เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอให้เหงื่อ
่
เขาจะไปผสม
ออกก่อน
ค่ะ
กันใช่
เอาง่ายๆขวดหนึ่งสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทคุณสั่งไปเลยนะฮะ
เอาไปเถอะ ครับ
สามร้อยกว่าบาทยังไงคุณเอาไปแบ่งกันคนละขวดก็ได้อยู่แล้ว คิว อาร์โค้ดตรงนี้
สั่งตอนนี้เท่านั้น
ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณที่น้องมาคงจะมีโอกาส
ค่ะยินดีมากๆอยากมาอีกค่ะ
ร่วมน้องเอาน้องสาวมาหน่อยวันหลัง
ใช่แค่กระต่ายมานี่ขำกักกึก
อ๋อมันตลก
เออแบบมาด้วยกันนะเนาะ
นางตลก
ใช
มันน่ารักดี่อ่ะเออ
ค่ะ
แต่มาร้องเพลงแกมมี่ได้ไหมล่ะ
ได้
เออร้องเพลงแกมมี่ร้องร้องเพลงได้
ใช่กระต่ายก็
ฝากขอเฮียเอา
ฟรีดอมตอนนี้ก็
เออเออ
อ๋อโอเคโอเค
ยอมอ่ะงั้นมาร้องเพลงแกมมี่
โอเค
ใช่
ขอบคุณมากนะน้องนะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากครับคุณครับ